ภาคีเครือข่ายมูลนิธิสมาคมองค์กรต่างๆในจังหวัดสงขลานะคะร่วมกันจัดโครงการธารน้ำใจชาวสงขลาสู่มาเลเซียค่ะในการส่งมอบข้าวสารจำนวน 15 ตัน พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะไปช่วยเหลือพี่น้องชาวมาเลเซียที่ประสบความเดือดร้อนจากการเจอกับอุทกภัยในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ โดยที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่นะคะทางด้านจังหวัดสงขลาและก็ภาคีเครือข่ายมูลนิธิสมาคมองค์กรต่างๆในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำโดยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่และสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการระดมทุนนะคะเพื่อมอบข้าวสารจำนวน 15 ตันให้กับประเทศมาเลเซียในโครงการธารน้ำใจชาวสงขลาสู่มาเลเซีย โดยมีนายมูฮัมหมัดริซวนบินฮาบูยาชิตกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาเป็นตัวแทนในการเดินทางมารับมอบข้าวสารเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องมาเลเซียที่ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นในประเทศมาเลเซียในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้มีประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินอย่างมหาศาล ซึ่งทางด้านนายอรุณชัยสิริมหาชัยประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่ระบุว่า องค์กรมูลนิธิและก็พ่อค้าประชาชนชาวหาดใหญ่มีความห่วงใยค่ะหลังจากทราบว่าสถานการณ์ในพื้นที่มาเลเซียคลี่คลายกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วแล้วก็ขณะนี้อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูจากความเสียหายอย่างกว้างขวาง ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจไมตรีต่อพี่น้องประชาชนในมาเลเซียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและมีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนค่ะ อีกทั้งเมื่อคราวอุทกภัยใหญ่ในพื้นที่หาดใหญ่นะคะก็มีชาวมาเลเซียที่หยิบยื่นน้ำใจนะคะส่งของเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่เป็นจำนวนมากค่ะดังนั้นนะคะในนามของตัวแทนชาวสงขลาค่ะจึงได้มีการรวบรวมจัดหาข้าวสารนะคะจำนวน 3,000 ชุดหรือว่าประมาณ 15 ตันส่งมอบให้กับกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลาผ่านไปยังประเทศมาเลเซีย ซึ่งตามมาตรการที่เข้มงวดนะคะทำให้การขนส่งและส่งมอบเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็รับความร่วมมืออย่างดีจากเลขาผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและมาเลเซียค่ะเพื่อดำเนินการด้านเอกสารประสานไปยัง3หน่วยงานที่มาเลเซียที่จะดูแลเรื่องดังกล่าวทำให้ความร่วมมือในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีซึ่งคาดว่าภายใน7วันนะคะข้าวสารทั้งหมดจะมีการส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนชาวมาเลเซียเป็นที่เรียบร้อย นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวมาเลเซียแล้วค่ะก็ยังเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายอยู่ในประเทศมาเลเซียด้วยซึ่งทางด้านของกงสุลใหญ่มาเลเซียประจำจังหวัดสงขลานะคะได้กล่าวขอบคุณชาวสงขลาและชาวหาดใหญ่ที่มีความสัมพันธ์อันดีฉันพี่น้องด้วยกันมาโดยตลอด ทางด้านมนุษยธรรม ด้านการค้าชายแดน รวมทั้งความร่วมมือด้านสาธารณสุข ซึ่งขณะนี้กำลังหาแนวทางดูแลประชาชนทั้งชาวมาเลเซียและชาวไทย ให้ได้รับวัคซีนและก็ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด-19 อีกด้วยนะคะ ซึ่งข้าวสารทั้งหมดนะคะก็จะมีการกระจายส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนชาวมาเลเซียค่ะ ซึ่งคาดว่าใน 7 วันนะคะ หลังจากนี้เนี่ยข้าวสารทั้งหมดก็จะถูกกระจายส่งถึงมือพี่น้องชาวมาเลเซียต่อไปค่ะ